ตอนกลับอาจจะกลับไปเป็นคู่ ดูนิ้วแม่
ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ
คนที่ยืนอยู่เนี่ย นะวาเลนไทน์อ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าหนูมาเป็นคู่กันวันเนี้ย
ครับ
แต่ว่าไม่แน่ก็บางทีมาคนเดียวกลับไปก็อาจจะเป็นคู่
มีด้วยเหรอ
อย่างเช่นคนที่ถือกล้อง
โอ้มีใครเอาหรอครับ วันวาเลนไทน์คือวันแห่งความรัก เราเป็นมันเป็นของฝรั่งเขานะไม่เกี่ยวกับเราหรอก
ของหนูเผ็ดพอดีทั้งคู่ไหมคะ
ส้มตำสองครกฮะ
ส่งเนื้อ ส่งเนื้อ
ที่ร้านมีเสือให้นั่งด้วยนะจ๊ะ ถ้าเอาเดี๋ยวให้ลูกสาวหยิบเสือให้ได้
แม่ตอนปีนะ
น่า ลูกเตรียมช้อนไว้หรือยังสองคู่
แม่เสร็จหรือยังไม่ติดเลยเรียนดูดิ อยู่ไม่ได้แล้ว ถุงแล้ว อยู่ป.3
ส้มตำหอยแครงค่ะ70 บาท
ป.3 แล้ว ทำไมตัวโต ไม่ทำอะไรนะ ฮะ เท่าไหร่นะ
พี่โจ
ครับ
ชมไข่แมงดาครึ่งตัวเนี่ย
อยู่ป.3แล้วนะมา19เองนะ
ควรแล้วไม่ควร
จริงอ่ะ ระวังนะเดี๋ยวโตขึ้นมาก็ร้อนตัวเรา
เอาจานแบ่งไปไหมจ๊ะ180กับ70เป็น250จ้าลูก เสร็จแล้วขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าอยู่ใกล้เจ๊เล็กระวังผิวเจ๊เล็กสีผิวเจ๊เล็กตกใส่ <laughs> น้องพุทโธ พี่ใหม่ พี่ออย ร้านตุ๊กตาผีอะ พี่สั่งไปยังจ๊ะ
ยัง
ยังมีบิน4 ใบเองจ้ะแนะนำให้สั่งไม่เกิน15 นาทีต้องได้ ม่วงกุ้งหลา ใครทานคะม่วงกุ้งหลาเนี่ย โอเค
เผ็ดได้แต่เผ็ด แล้วเข้มข้นหน่อยก็ได้พี่เล็ก
จ้าเอาแซ่บๆนะ
อ่า
ม่วงกุ้งหลา
หนูทำไปราคาปกตินะ จ้ะ ใส่ถุงนะคะน้องพุทโธ
พุทโธ น้องพุทโธ
เราอะ พี่ใหม่เผ็ดยังไง ได้จ้ะถามล่วงหน้าไว้เลยอะเดี๋ยวหนูลุยหนู70 ลูก เดี๋ยวแถมปลากรอบให้พุทโธไปถุงนะเจ๊เล็กไม่ลดหรอกทานคู่กันอ่ะแต่มีเด็กด้วยกันเจ๊เล็กพิเศษ
ขนม
Today Valentine's Day
มันเลี้ยง
ขอบคุณนะคะพี่ หอยแครงกุ้ง ไม่ล้า
ไม่หลาไม่หลา
อืม เปลือง ยังไม่ได้คุมเลยหรือคุม
ไม่ไม่ใส่มือ
นี่แหละดีแล้วเดี๋ยวก็แดดลมแล้ว
มันดูแข็งแรงเลยเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่หนาด้วย
วันนี้แดดจ้าดีนะฮะวันนี้ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวทะเลนะ วิวสวยๆนะ
น้องบอกว่าพี่น้อยอ่ะนะ
ว้าวผมไม่ใช่หนาแหละผมพี่ออยแล้วล่ะ
เดินสบายดิ มาพี่ใหม่ลูก70 บาท อ๋อเอาไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ
ฮัลโหลค่ะ
ได้จ้ะไม่ต้องไป
ค่ะ
เชื่อเจ๊เล็กมาร้านเจ๊เล็กเนี่ย
ขายค่ะ
เอาแค่นี้จริงๆใช่ไหมพอใช่ป่ะ
ใช่
2 4ไม่ต้องปั่นเจ๊เล็กให้ ไปเถอะไป จ้ะ เจ๊เล็กเอาไว้เป็นลูกค้า จ้าขอบคุณนะคะ ดูใครลุงโจเหรอ ลุงโจขอบคุณ FC ยัง
ขอบคุณครับกดติดตามด้วยนะฮะ
<laughs> บังคับลุงโจบอกขอบคุณ FC จ้าเดี๋ยวน้องใหม่รอน้อยหนาแป๊บนะลูก น้องออยของหนูสั่งยังจ๋า มาหนูจด ไม่ก็
มะม่วง
ใส่ชื่อด้วยนะลูก โพดพร้าวพี่ออย ไหนคนไหนพี่ออยจ๋าโอเคน้องออยเผ็ดพอดีอะคะจ้ะ
ยำสามกรอบ
ไป พี่ใหม่นะลูก
มียำสามกรอบไหมคะ
ไม่มีลูกมีแต่ยำปลากรอบ จ๋า จ้าจ้าลูกแต่ลูกดูแลพี่ใหม่นะ กุ้งนั่นแถมพี่ใหม่ไปอันนี้ไปตกปลาของพี่ใหม่แค่70 บาท แล้ว สั่งได้นะคะพี่คิวยังไม่เยอะจ้ะ
อันนี้เอาใส่ถุงนะคะได้
จ้ะ
แยกถ้วยใช่ไหมใช่
จ้าใส่ถุงขอถ้วย ถ้าหนูยังไม่ทานอะไรก็สั่งแยกน้ำได้
พี่แยกน้ำไหมจ๊ะ แยกได้ได้โอเค นี่ไงน้อง
พี่ถูกใจอะไรจดชื่อใส่เลยนะจ๊ะรอไม่นานจ้ะ
เป็นยำปลากรอบหนึ่งแล้วก็ยำหอยแครง 48
นี่คืออะไรอะลูก
มาเอาไหมล่ะของพี่อ่ะใช่
รู้แล้วอ๋อน้องเพิ่มใช่ไหมถูกค่ะ
เป็นกินด้วยไหมล่ะ พี่ไม้แข็งผสมได้นะคะ70เท่ากัน เป็นผสมได้
ต้องบอกว่าหนึ่งอย่าง70 สองอย่างก็70ได้
ไม้นั่นลูก เป็นไม้แข็งนะคะ
ข้าวโพดยอดมะพร้าวถุงละ40ค่ะคุณโจ
ครับ
อันนี้แยกน้ำแล้วก็เอาถ้วยให้จ้ะ
ได้จ้า อ๋อน้องที่ทานด้วยค่ะ แอบมองลูกค้าน่ารัก
น่ารักทุกคนเลยตั้งแต่เปิดร้านจริงๆ
คนที่ยืนหน้าคนที่ยืนถ่ายนี่ไม่น่ารักอ่ะ
ตั้งแต่ชุดแรกอะ เนี่ย
เนี่ย
น่ารักคนนั้นเลย
คนที่ยืนถ่ายเนี่ย
ไม่
ไม่ได้
ดูจนเบื่อใช่ไหม ดูจนเบื่อแล้ว
พี่อุ้ยก็เพิ่มพี่แนนก็เพิ่ม อยากร้านตุ๊กตาระบายสีพี่ออยไปแล้ว ของพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่อุ้มลูก
อ๋อก็อาจจะให้พี่ไปก่อนเลยแล้วที่เพิ่มเดี๋ยวจะทำตำปูปลาร้าเผ็ดยังไงจ๊ะพี่ พอดีแซ่บ พอดีหรือแซ่บ โรเรื่องขอบคุณนะคะ
แมงดาราคาเท่าไหร่ดีคะ แมงดาตัวละ350ครึ่งตัว180ไม่ถึงครึ่งตัว130จ้ะ
คุณโจใช่ไหมเอาของขึ้นไม่หมดใส่ตู้ไม่หมดนู่นปูนึ่งอยู่นู่นน่ะ
แซ่บหน่อยไหมคะ
วันนี้เตรียมมาเต็มที่แล้วฮะ
ก็วาเลนไทน์
วาเลนไทน์คนอยู่ถึงเที่ยงคืนวันนี้
ตำผลไม้นี่เน้นข้าวโพดใช่ไหมคะ
จะหาคู่กลับบ้านให้ได้วันนี้ <laughs> ไม่รู้จะมีใคร ตาบอดหรือเปล่าวันนี้
คุณโจเหรอถ้าหาใครไม่เจอกับหนูก็นาก็ว่างนะ
เดี๋ยวเราคุยก่อนเอาปูปลาร้าหนึ่งยำโคตรแข็งกุ้งใส่ปลาร้าไหมคะ โอเคแมงดาใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ ผลไม้ใส่ไหมจ๊ะ ผลไม้ไม่จ้ะ
ส้มตำ
ใช้ถุงนะจ๊ะ35 บาท อันนี้ใช่คนที่ยืนพูดอยู่เมื่อกี้ไหมเนี่ย
ส้มตำ
<laughs> น่าอ๋อน้องอุ้ยก็เพิ่มน้องแนนก็เพิ่ม ไปของพี่ก่อน35แกงม้ายำปลาปู ยำปลากรอบ
ฮัลโหลค่ะ แยกไปใช่ไหม ก็ตำปูปลาร้าก็ใส่ปลาร้าไงจ๊ะ
ขอบคุณนะคะพี่
เดี๋ยวอันนี้สี่อย่างค่ะพี่ ใช่ค่ะสี่อย่าง ก็พี่คะปกติที่ร้านนะถ้าลูกค้าไม่เน้นให้ใส่ปลาร้าก็จะไม่ใส่ ปกติถ้าพี่ไม่สั่งใส่ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่ให้ค่ะ โอเคปูปลาร้าหนึ่งยำข้าวโพดหอยแครงกุ้งหนึ่งแมงดาครึ่งตัว โอเค ผลไม้เน้นข้าวโพดโอเคค่ะ ค่ะค่ะ พี่มาเลยก็ได้จ้ะ
ภาคกลางคงจะมีอยู่แล้วนะแต่ภาคใต้มีไม่ได้ ภาคใต้นี่หัวร้อน ส่วนมากไม่ค่อยไปส่วนมากไม่ได้ไปนั่งไปเล่นหรอกส่วนมากไปยืนเชียร์เพื่อนที่เล่นข้างๆเขาเต้นกัน พอเต้นเต้นกันทีนี้เริ่มแล้ว สี่ฝั่งเนี่ย สี่ฝั่ง ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการล็อกกรงพอล็อกกรงทีนี้เพื่อนปาระเบิดไปไงหนีไม่ได้อยู่ในกรงเลย
ของน้องแนนนะลูก ชุดแรกจ่ายไปแล้วนะหอยนางรมนะ อันนี้ก็7กับ520นี่แข่งม้าค่ะแยกน้ำ ได้จ้า
เมื่อก่อน20นั่ง2คนนะ หลังๆมา40คนละ40เลยแพงขึ้นแพงขึ้น
นะมีประกอบด้วยนะลูก อันนี้นะน้ำยำหนูแล้วประกอบ หนูช่วยให้น้องแนนด้วยนะ อันนี้นะแข่งมาค่ะน้องแนนเสร็จน้องอุ้ยโทษ มาแซ่บเนี่ยตัดแล้วคุณโจเนี่ย เพราะว่า โอ้มันเพิ่งมาส่งมันตัดไม่ทัน
อ๋อ อืมมีไข่ด้วย
เยอะแยะเลย สดได้เลยค่ะ เยอะแยะเลยเนี่ย ดูก่อนนะจ๊ะถูกใจอะไรจดใส่ชื่อให้หนูหน่อยนะคะ มีจ้า ขอบคุณนะคะ บ้านน้องแนนเมื่อกี้นะ อันนี้น้องอุ้ยอยู่ที่ไหนคะลูก อ๋อ อันนี้ยำปูม้าแยกน้ำ สั่งแซ่บๆ อันนี้ทะเลล้าเอาเผ็ดน้อย ของสดที่ร้านนะคะ1อย่าง70 2อย่างก็70ได้พร้อมยำใส่ข้าวโพดมะม่วงอะไรก็ได้ อันนี้สั่งเผ็ดน้อยทะเลล้า มีหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรม
เข้าอายุก่อน
ได้ สั่งตำมะม่วงทะเลล้าเมื่อกี้อ่ะ100มานี่อะไร
ลมมันแรง
ไม่เท่าไหร่น้องพลอยเดี๋ยวพี่เล็กเช็คให้
ผมมาถึงที่หลัง
ล้า
ปลาร้าปลาร้า
อันนี้ปูม้าได้170 บาท ร้านตุ๊กตาใครมาสั่งอะลูก
ที่ร้านกุ้งถัง
อ๋อ มาเอา5 โมงเหรอ นี่กี่โมงนะแม่ลืมเอานาฬิกามา
ตำไทย อ๋อชื่อ
ใช่สั่งแม่ไว้สั่งแม่ไว้แม่ทำเลย ไม่ต้องชื่อคุณลุง ทอดม่วงกุ้งสุก แล้วก็ตำไทยปูไม่ปูเผ็ดน้อย
แม่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
170ลูก หนูอะนะ หนูว่าจำหนูยังไม่ได้จดหรอก หนูนึกอยู่ว่าเดี๋ยวหนูจะถามเพิ่งถามหาเวลากับลูกเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ไม่ได้ไม่มีแอร์อยู่
สวัสดีค่ะอ๋อสั่งไปแล้ว
อร่อยดี อันนี้ทับหลีแท้ ครับ ทับหลีแท้อยู่ว่าอยากใช่ไหม ครับ ใช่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 ถูกต้อง มีแม่ยายแต่ทับหลี สืบทอดวิชามา ทับหลีเวลาอยู่คุณจะเชื่อตอนอยู่ทับหลีแต่พออยู่ข้างนอกไม่เชื่อว่าทับหลีมันก็มีคนคิดเพราะว่ามันมีคนที่ว่าใช้ชื่ออะไรก็ได้ไงแต่ว่าทับหลีเนี่ย ไม่มีตรงแบบนี้เลย จับติดตรงที่ว่าใส่ถั่วไส้ถั่วมันจะไม่เหมือนกัน ก็ตอนเช้าได้เพราะพี่ทำใหม่ทุกวัน ทานแช่ตู้เย็นไว้อย่างเดียว ใส่กล่องพลาสติกไว้เพราะว่าเดี๋ยวกลัว ให้ยายบอก
คุณลุงเสร็จแล้วค่ะ
ไม่หยดใส่ ทำแช่ตู้เย็นได้
การโทรมามันดีอย่างนี้ ถูกต้องไหมคะ
อยู่ได้3 วันแช่ตู้เย็นเก็บไว้
แล้วพอดีน้อยหนาเข้ามาลงของแม่เมาะเลยนะ โทรเจอหนูรับสาย
อ๋อใครให้ดอกไม้นั่นน่ะ วาเลนไทน์เหรอ
ไม่รู้เลย โทรน่ะดีแล้ว
ขอบใจมากนะนั่นน่ะ <laughs> ใครให้มัน เขาต้องวางไว้ข้างบน
จ๋า350ค่ะ มีแบ่งก็มีนะคะ หนูราคามีหน้าร้านหนูดูเองนะเลยลูก คุณลุงเนี่ย เอา50 บาทพอของเด็กนะ เท่าคนใหญ่นี่แหละ แล้วนุ่น3585ให้น้อยหนาเองนะคะ
ขึ้นผิดใช่ไหม
ไม่ว่านี่กี่โมงทำให้ระบายสิ
ก็ว่าอยู่ทำไม